แนะนำร้านซื้อขายเกม fifaonline สี่ มีทั้งแบบทีมและแบบ เอ็ม ล้วน และรับดึงนักเตะขายยาก มีนักเตะบวกแปดโหดๆมากมาย ถ้าสนใจรับชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ
นะเดี๋ยวกดไปเรื่อยก่อน ฮะ เหลืองมันออกยังอ่ะ เตแล้วกัน เดียบี้ปีนั้นมัน ขวาสาม พี่เวลด็อกบาไปฟูอะไร ฟูมั่วของแก <laughs> จะบอกขอพี่สมุไรขอ ขอด็อกบา <laughs> หนึ่ง สอง ใช่ปะ สาม เจ็ด แปด กันแตกล้านล้าน เชี่ยมีแรกนี้ด้วยว่ะ เผื่อใครเอาไปทำ รูทกุลิตอะไรอย่างงี้นะ เออ มันต้องมีอย่างงี้ดิ ใช้ได้ ความคิด เปิดการ์ดมันคือเรื่องรองละ ตอนนี้การแตกคืองานหลัก all card all จริงเหรอวะ ให้ดูเงินดิ เจ็ดจุดหกหก หกแสนหกอ่ะ ประมาณ โอ้ยชุดหนึ่งมันได้สี่ห้าแสนจริงวะ เปิดดูว่ามาเล่นก่อนดิ ห้าสิบใบ โรนัลโดครับ อ่า เอามาเล่น เอามาวิ่งเล่นดิตัวหนึ่ง บัปเป้อะไรเงี้ย โอ้ เชี่ยมีด้วยเหรอปีนี้ ริยาดมาเลส กูดูทรงละ เดี๋ยวต้องรวดละ นี่ว่าชิมลาง ตัวอะไร ติดอีกแล้วเหรอ อีกเส้นเหรอ อ๋อเราดูป ไปเลย โรนลโด มาละ หกใบรวด อันนี้ตัวแพง การันตีหลักแสน อ๋อ <laughs> ไม่ได้เปิดเป็นเดือน บื้อเหมือนเดิม ขอดูแนวโน้มหน่อยวะ อุ้ย เชี่ยออกยากอยู่นะ <laughs> เฮ้ย มาไงเนี่ย มาไงวะ มาหาข้อมูลในแท็กโทโอ้ยไม่ต้องหาหรอก หาไปเดี๋ยวก็ลืม จำไม่ได้หรอกน้อง เองหมูอ่ะ ในดีเลเวอร์ก็อยู่เหมือนเดิมครับ ไม่ได้เสริมไม่เฉย เชี่ยโหเดี๋ยวนี้ตัวสามหมื่นแล้ว คาลูลู ไปกันต่อ ใบนี้อะไรก็ได้นะ ที่ไม่ใช่ สปอตไลท์ อาจจะได้เฮลแต่ผมว่ายากว่ะ รู้มืออยู่ละ
ต้องรวดเปิดที
ต้องรวดเหรอ
ทีละใบที่ราคา
ได้ ไป ฮะ อาโทโมริไป สักสี่ห้าแสน โอ้โหเฮียหนัก โอ้โห วันนี้แปดล้วน เอาเดี๋ยวค่อย ไปแล้วครับ ไป hard work ดิ เอ้ย โอ้โห hard work ดิอ่ะลุ้นหนุกว่ะ ปึ๊บ แอล เอ็น โอ้โห กองหลังอีก โอ้โห แม่งไม่แปดให้ด้วย จิตใจ เฮ้ย ปี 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 ขอปีแบบ ได้ลุ้นหน่อย นี่แหละ บูโน่ โอ้โห โอ้ยประเทศนี่คือ ปีนี้มันหวังอยู่ไม่กี่ตัว โปรตุเกส เอ็นเกม เออ ปีนี้ก็ให้มันผ่านไปนะ แม่งตัวล็อกปะเนี่ย ชี้อ่ะ คนละตัว แต่ให้บวกแปดบ่อยดีเว้ย มันใจดีขึ้นเหรอ นี่ไง อยากให้แซว โอ้โห อย่าให้แซวครับ ทักไม่ได้ ทักไม่ได้ ไม่ได้จริง โอ้โหนี่ตัวเทียตัวล็อกประจำการเปิด เมื่อวานได้ไปแล้วซอนฮึงมิน เฮไปแล้วดิ เฮเฮไม่น่าใหญ่มากด้วย ไม่รู้ไปเล่นไหน
เอ๊ะ
แม่งไม่ย้ายทีมสักที
พอมันย้ายมาผลิต
ทักปุ๊บเงียบเลย ไปเซลไปเซลปุ๊บคือลูกพี่เขาจัดเลย มากักโปมา ฮะ ไม่ได้เจอกันนานนะเว้ยกิจ มึงนี่แม่งไม่เปลี่ยนแปลง
โอ้
โอ้โห ใช่เซนเปิดไปแล้วเมื่อวานอ่ะ สัตว์ไปเยอะอยู่อ่ะ เอาการแตก ได้ซอน เฮ้ย โปโขกปะเนี่ย นี่ไง <laughs> ไปแซวเขาไว้ไง เขาไม่ให้แล้วว่าบวกแปดอ่ะ ไปแซวเขาเยอะ เฮ้ย ดีดี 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 ใคร ไม่รู้ละไอ้เหี้ย โอ้โห มึงเป็นใคร ฝึกพิเศษอัพได้ห้าค่าครับ ห้าแบบ ความเร็วสปีดต้นอะไรเงี้ย เลือกได้ห้าอัน อย่างค่าละสอง ความสามารถละสอง ความเร็วก็สอง สปีดต้นก็สอง เหี้ยการ์ดอะไรเนี่ย การ์ดนี่กูเติมตังค์แล้วเนี่ย เอามาบวกแปดล้วนบวกแปดล้วนการ์ดออเฮ้ย มันมีดีอยู่แล้ว ปีมีแต่ปีเทพๆ กูไม่ชอบเลยว่ะ ปีเนี้ย เดี๋ยวดูนะมันออกเกินครึ่งอ่ะ นี่ไง นับหนึ่งละ แปดใบเนี่ย แม่งออกแน่ สี่ใบต้องมีอ่ะ นับหนึ่งก่อนเลย <laughs> นับสอง โอ้ โอ้ หนัก บอลล็อก อองลีไป โอ้ย เชี่ย พลังเยอะกว่าอองลีว่ะ แต่ว่าขี้เกียจแล้ว
ไปดูเถอะ
เฮ้ย โซล่า ไม่เดวหรอก <laughs> โอ้โหเนี่ย homegrown ครบสี่ใบวะผมบอกแล้วแม่งออกเกินครึ่ง ไม่ไหวอ่ะแม่งไม่มี ดูดิ homegrown อีกแล้ว เฮียซ้ำมะเนี่ย อ๋อไม่ซ้ำไม่ซ้ำ โอ้โห พอเดเวกไป ไม่ได้ครับมึงใครเนี่ย โอ้โห โอ้โห แสดงว่าคลั่งจริงเอ้ยเอ้าเดี๋ยวก่อนมันยังไม่เอาออกไปอีกเหรอ โอ้ homegrown จังไรแมนเออ อุ้ย โอ้ โอ้ขาย เชี่ย <laughs> มันแพงกันวะ มันเล่นแบ็คมันเล่นแบ็คไม่เหรอเฮียแม่งเป็นตัวลุกเฉย ถือว่ามีภาพอ่ะขอ hard work เฮ้ยให้วะ คุยกันรู้เรื่องโอ้ โอ้ ออสโอมาอ้ามึงสเปนด้วยเหรอ หัวจะปวดแต่ละตัว โอ้โหไม่ไม่ปวดแล้วผมขอโทษไอ้เหี้ยเอ้ยปวดสุดคือปีมึงเนี่ยแหละโอ้โหกูรู้เลยฟูลแมนยูขอขอแทะขอเดาเลย <laughs> ขอโทษครับที่แซว homegrown จงไปไกลๆ หัก เฮ้ยโอ้โหถูกที่หายเดี๋ยวนี้ มันออกตัวเฮีย แอล เอ็น ดีกว่ามั้ง ไม่มีเลยไม่มีตัวขึ้นปกเลยตอนนี้ฮะ เบล โปรเจกต์ลิเวอร์พูลใช่ก็ถ้ามีโซโบก็คงเป็นโปรเจกต์ลิเวอร์พูลแหละ มันออกเหรอ มันจะออกเหรอ มันเวอร์จัดเลยนะพลังมันอะเก่งยิบหาย แต่ตอนนี้มันเลิกออกแล้วครับ hard work ตอนนี้มันมันหายไปละ ชิบหายแล้วเราเนี่ย จำไม่ผิด มันเซนตีบวกในโทรศัพท์ไม่นะมันก็แล้วแต่อารมณ์ว่ะไม่ได้ตีชอบตีในมือถืออันนั้นเซน แล้วแต่ช่วง ดวง โอ้โห ขอออกอะไรอ่ะ กองหน้าแมนซีอ่ะผมชอบฮูเลียนอัลเลส แอล เอ็น ไม่มีเลยครับสักใบอ่ะปีนี้แหละสร้างชื่อ ไดมีเหรอ อุ้ย ตัวยอดฮิต อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดให้แปะแบบนี้ มีแน่ร้อยยี่สิบห้า ไปครับใบแรกเปิดเฮ้ยเอ้าเดี๋ยวก่อนนะอ๋อ hard work อย่างเดียวเลยนี่หว่าเนี้ย งั้นอย่างงี้ก็ง่ายดิบูโน่อ่ะ ใช่ป่ะ <laughs> อึ๊บ โอ้โห เอ้ยขั้นต่ำคือร้อยยี่สิบเอ็ดของดีอ่ะ ซอนฟันเดอร์เฟนเคนอะไรอย่างเงี้ยสเปอร์อ่ะ combo เลยอูโดกี้อะไรเงี้ย ผมจะเอาบูโน่อะดิ ฮะ เฮ้ยแต่มันดูมันดีว่ะใบท้ายเนี่ย ต้องเน้นหน่อย ใครติดอ่ะ โอ้โหใครวะน่ะไอ้เหี้ยพลังโคตรเก่ง เมื่อวานสรุปได้ไปกินมันนะ เครียดออกอะ ไม่พร้อม เอามาดิ อ๋อ ใครเนี่ย เฮ้ยนี่ตัวไม่รู้จักเยอะมากเลยเว้ย ช่วยเลยเหรอ อ่ะถือว่าเดี๋ยวได้ตัวดีแล้วเดี๋ยวเรามีโบนัสกันนะ โปรตุเกส เออนอนหลับ โอ้โหอันนี้ต่ำสุดเลยในวงโคจร <laughs> ร้อยยี่สิบเอ็ด กูไม่รู้จะเอาตัวอะไรขึ้นปกแล้วกูต้องไอคอนเน่ขึ้นปกจริงๆเหรอคนดูมันคงงงอ่ะตัวเฮี้ยอะไรวะ มึงตัดต่อมาว่าร้อยยี่สิบสามตัวอะไรคอนเน่ มึงมาอีกแล้วเหรอใช่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คอนเน่มันฝรั่งเศส ไม่ใช่ ต้องการความช่วยเหลือครับตอนนี้ ฮังการี ฮะ เฮ้ย อะไรโคตรแพง <laughs> ขายได้มั้งน่ะเฮีย กูได้แล้วครับ มองอีลากาเซตเอานี่จัดให้เลย บอกบอกแล้วร้อยยี่สิบห้ามีให้เห็นนะแถมให้ดูอีกตัวหนึ่ง ฮังการีโปรตุเกส โอ้ โอ้ แต่มันออก stat ใช้ได้เนี่ย คือจากที่แม่งการันตีร้อยยี่สิบเอ็ด
อืม
เนี่ย เสียงเซนโหดหูมันโหดหู่อยู่แล้ว ไม่งั้นต้องจ้างคนมาเปิดจนกว่าจะได้นั่นน่ะ ไอโซโบกับบูโน่อะหายโหดหู่อยู่